สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็เอากางเกงยีนรีวายรุ่น 501 นะครับ รุ่นฉลองครบรอบ 150 ปีนะครับ มาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีดราม่าเล็กๆนะครับ มีดราม่าเล็กๆ นิดนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าสินค้าตัวนี้นะครับ จำหน่ายผ่านทางช็อปไทยนะครับผ่านทางช็อปไทยนะครับ ก็ที่ช็อปไทยเนี่ยเวลาเขาเอามาขายเนี่ยนะครับเขาก็จะมีป้ายนะครับ ติดอยู่เป็นวันที่วันเดือนปีผลิตนะครับ แล้วก็ จะติดอยู่ที่ป้าย label ของกางเกงนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันอยู่ขอโทษไม่ใช่อันนี้ อยู่ที่อันนี้นะครับ ส่วนที่ตัวกางเกงนั้นนะครับ มันก็มี วันเดือนสัปดาห์และปีการผลิตติดอยู่ที่ตัวกางเกงเหมือนกันนะครับ ซึ่งที่ ช็อปไทยเราติดตรงนี้นะครับ ที่เราติดวันเดือนปีผลิตตรงนี้ กับที่ตัวกางเกงมันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนกัน หลายท่านนะครับก็เลยมีดราม่านะครับ มีดราม่าหรือ เพจไลน์เข้ามาถามผมนะครับ ว่าตกลงมันยังไงกันแน่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ป้ายนะครับที่ ช็อปไทยเราติดนะครับ ท่านจะเห็นที่เขาจะติดอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยผลิตในจีนนะครับ ผลิตในจีนนะครับ เดี๋ยวให้โฟกัสนิดนึงนะครับ เขาเขียนว่าผลิตในจีนนี่นะครับ ผลิตในจีนนะครับ วันที่ผลิตนะครับ วันที่ผลิตเขาจะเขียนว่า 12 มกรานะครับ 12 มกราปี 2566 เห็นไหมครับ จะเขียนไว้ว่า 12 มกราปี 2566 นะครับ แต่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรา ดูที่ตัวกางเกงนะครับ วันเดือนปีผลิตเขาจะติดอยู่ที่ ป้ายริบบิ้นนะครับ ป้ายริบบิ้นด้านในตรงนี้นะครับนี่นะครับ ป้ายมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้ววันเดือนปีผลิตดูตรงไหนนะครับ ป้ายตรงนี้นะครับ ผมก็สอนไปหลายคลิปแล้วนะครับ เวลาดูวันที่ผลิตนะครับสำหรับกางเกงยีรีวายนะครับ วันที่ผลิตเราดูที่ตรงนี้นะครับนี่ ป้ายแผ่นที่3นะครับ เป็นป้ายแผ่นที่3นะครับ เขาจะเขียนไว้ว่า CW นะครับ CW นะครับ แล้วก็ 4422 เห็นไหมครับ 4022 เนี่ยนะครับ 4022 เนี่ย นั่นหมายความว่านะครับ นั่นหมายความว่า กางเกงตัวนี้นะครับ ผลิตจากโรงงานที่จีนนะครับ ผลิตที่โรงงานที่จีนเนี่ย Make in China เนี่ยนะครับ สัปดาห์ที่ 44 นะครับ ปีคศ 22 นะครับ เวลาเขาลงวันเดือนปีผลิตของรีวายเนี่ยเขาจะไม่ได้ลงแบบ เมืองไทยเราที่บอกว่าผลิตเดือน10เดือน 12 2022 อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เขาจะบอกว่าเป็นสัปดาห์นะครับ 44 นี่หมายความว่าสัปดาห์ที่ 44 นะครับ สัปดาห์ที่ 44 ของปีคศ 2022 นะครับ 1 ปีนะครับ 1 ปีมีประมาณ1ปีนะครับ มี ประมาณ 52 สัปดาห์นะครับ 1 ปีมีประมาณ 52 สัปดาห์ เพราะฉะนั้น สัปดาห์ที่ 44 นี่ก็น่าจะประมาณสักเดือน ตุลานะครับ ตุลาพฤศจิกาประมาณนี้นะครับ ตุลาพฤศจิกาประมาณนี้นะครับสำหรับสัปดาห์ที่ 44 นะครับ และหลายท่านนะครับ อย่างที่เป็นดราม่านะครับ ว่าเอาแล้วอย่างนี้มันก็ไม่ตรงกันสิ หลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นนู่นนี่นะครับ หลายคนก็คอมเมนต์มานะครับทำไมวันผลิตไม่ตรงกันของปลอมหรือเปล่านั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องบอกแบบที่บอกเมื่อต้นคลิปนะครับว่า ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นที่รีวายช็อปไทยเราเขา พิมพ์ลงมานะครับ เขาไม่ได้เป็นผู้ผลิตนะครับ ไอ้ตรงที่เขาเขียนว่าผลิตที่จีนเมื่อวันที่ 12 อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ปี 2023 เนี่ยมันเป็นเหมือนว่า ช็อปไทยเนี่ยได้รับสินค้าจากรีวายมาแล้วก็ ตีวันที่ลงไปนะครับ ประมาณอย่างนั้นไม่ใช่ เขาไม่ได้หมายถึงว่า วันที่ผลิตกางเกงยีนตัวนี้นะครับ วันที่ผลิตกางเกงยีนตัวเนี้ยนะครับ ต้องดูที่ตรงนี้นะครับป้าย label ตรงนี้นะครับ แต่ตรงเนี้ยนะครับไอเนี่ยมันคือ วันที่ รีวายช็อปไทยนะครับ ได้รับสินค้าแล้วก็ตี ลงวันที่มานะครับ ผลิตออกมาจำหน่ายนะครับ เตรียมพร้อมที่จำหน่ายเอางี้ดีกว่า ผลิตเตรียมพร้อมที่จะจำหน่าย ไม่ใช่ผลิตกางเกงนะครับ ผลิตเตรียมพร้อมที่จำหน่าย อาจจะงงนิดนึงนะครับ แต่ต้อง เข้าใจครับ ค่อยๆฟังแล้วก็ตีความนะครับ ผลิตเพื่อเอาออกมาวางจำหน่ายนะครับ ผลิตเพื่อออกมาวางจำหน่ายจากโรงงานที่จีนที่เขาผลิตมาในวันที่สัปดาห์ที่ 44 เดือน 10 เดือน ปีคศ 22 นะครับ ต้องขออภัยที่อาจจะอธิบายได้ไม่เคลียร์นิดนึงนะครับ แต่ท่านค่อยๆฟังนะครับ มันจะได้ไม่งงนะครับ ผมฟังเองบางทีผมยังงงเลยต้องถ้าท่านใดงงผมขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม ก็อันนี้ก็คือเป็นดราม่าเล็กๆนะครับสำหรับกางเกงรุ่น150 ปีของรีวายนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่ามันหายากแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ในช็อปไทยก็ ไม่มีให้สั่งแล้วนะครับ แล้วก็ตามช็อปเนี่ยต้องลองไปเดินดูนะครับ ผมบอกไม่ได้ว่า มันจะมีไหมนะครับ มันจะมีไหมแต่ว่าต้องลองไปเดินหาเอานะครับ อาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้หายากจริงๆนะครับสำหรับรุ่น 150 ปีตอนนี้นะครับ ใครที่มีอยู่ในมือนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ท่านอาจจะได้ rare item ไปสวมใส่ไว้ 1 ตัวเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับกางเกงยีน LEVI'S501 รุ่นฉลองครบรอบ 150 ปีนะครับ มันมีแบบนี้ปีเดียวแน่นอนนะครับ ไม่มี 5 0 1 5 0 1 5 1 แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลข label แบบนี้red tag แบบนี้นะครับ มีครั้งเดียวแน่นอนนะครับ มีครั้งเดียวแน่นอน ท่านใดมีไว้ก็ ยินดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกดถูกใจกดไลค์ให้เราด้วยจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ